รวม4ท่าบริหารสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่า เข่าเสื่อม เวลานอนหงายแล้วใต้ข้อพับเข่าเนี่ยลอยนะครับ ไม่แนบชิดสนิทเตียงนะครับ สามารถฝึกตามนี้ได้เลยครับ หาหมอนน้อยๆมาสัก1ใบนะครับ ท่าแรกเราจะลองใต้ข้อพับเข่า แบบประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ หลักการก็คือเราจะพยายามกด ใต้ข้อพับเข่านะครับ เข่าเราลงนะครับ กดลงนะครับ แล้วก็กระดก ข้อเท้าขึ้น กระดกปลายเท้าขึ้นมานะครับ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน อาจจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อ หน้าขานะครับ กดลง กระดกข้อเท้าขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน กดลง กระดกขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน คนที่มีปัญหาปวดเข่าหรือปวดใต้ข้อพับเข่าครับ เวลานอนหงายเนี่ย เข่าจะมีช่องว่างครับ ลอยเลย หรือว่าเอามือสอดได้นะครับ แต่ถ้าคนปกติก็จะแนบชิดสนิทเตียงนะครับ นี่คือ ท่าแรก ต่อไป ท่าที่2จะเป็นการฝึกการ กระดก ข้อเท้าขึ้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เหยียดปลายเท้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำสลับกันนะครับ นับเป็น1ครั้งนะ ทำทั้งหมดประมาณ 20-30 ครั้งนะครับ ท่านี้ เพราะว่าง่ายนะ เป็นการยืดใต้ข้อพับเข่านะครับ ใครที่ปวดใต้ข้อพับเข่าบ่อยๆนะ หรือว่าเป็นตะคริวครับ ก็สามารถทำได้ เป็นตะคริวน่องอย่างเงี้ยครับ ฝึกท่านี้ได้เลย ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระดกข้อเท้าขึ้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขาเหยียดตรงนะครับ เข่าไม่ได้งอเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ ท่านี้ ถ้าอย่างง่ายก็คือการกระดกขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างง่ายนะครับ ขาละค้างไว้10วินะครับ คล้ายๆกับท่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าถ้าจะทำให้ยากขึ้นนะครับ เพื่อโหลดน้ำหนักให้มันมากขึ้น จะได้กล้ามเนื้อจะได้โตไวๆนะครับ ก็คือเอาขามาไพ่ ผมเริ่มบริหารข้างขวา ผมใช้ขาข้างซ้ายเนี่ยมาไพ่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ออกแรง กระดกข้อเท้าขึ้นมานะครับ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันก็จะหนักขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปฟิตเนสก็ได้นะครับ เราใช้ body weight นะครับ น้ำหนักของตัวเราในการ โหลดน้ำหนักนะครับ กล้ามเนื้อก็จะได้ทำงานมากขึ้น จะได้แข็งแรงนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน จะทำให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่า โอ้ มันเบา มันง่ายละ วิธีการโหลดน้ำหนักเพิ่มนะครับ ให้ออกแรงขาข้างซ้ายเนี่ย กดลง แล้วขาข้างนี้ก็ออกแรงสู้กัน นะครับ มันก็จะสั่นเลยนะก็น้ำหนักจะมากขึ้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้ครับก็ค่อยๆฝึกไปนะครับอย่าเริ่ม step ที่ยากในตอนแรกนะครับต้องค่อยๆฝึกไปนะเอาอย่างง่ายก่อนนะครับอย่างง่ายก็ยกขึ้นมาอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อน อย่างนี้นะครับอย่างง่าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ถ้าจะเพิ่มน้ำหนักก็ขาข้างขวาบ้างนะกดลง ขาข้างซ้ายเนี่ยก็งัดขึ้นมานะครับกระดกข้อเท้าไว้ด้วยออกแรงสู้กันก็จะหนักมากขึ้นนะกล้ามเนื้อก็จะเกร็งมากขึ้นเลยนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนพอผ่อนแล้วก็จะเบาโล่งนะก็จะเบาร้อนวูบวาบหน่อยๆนะรู้สึกได้เลย ต่อไปท่าสุดท้ายละ ท่าสุดท้าย ใช้หมอนเหมือนกันนะครับ คนที่เป็นเข่าเสื่อมหรือว่าเริ่มจะเสื่อมแล้วครับจะมีปัญหาเจ็บเข่าด้านในนะครับฝั่งด้านในก็คือ นี่ตรงนี้เรียกว่าเข่าด้านในนะครับอันนี้เข่าด้านนอก เข่าด้านในส่วนใหญ่จะเริ่มเจ็บจากฝั่งด้านในก่อนนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อพวก adductor กล้ามเนื้อขาหนีบครับไม่ค่อยแข็งแรงเลยจะใช้หมอนมาเป็นตัวช่วยครับวิธีการก็แบบนี้ ชันเข่าขึ้นมาแล้วก็ หนีบหมอนไว้หนีบหมอนนะครับหนีบหมอน นอนหงาย หนีบหมอนเสร็จแล้ว ยกตัวขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน เป็นการเกร็งสะโพกเกร็งหน้าขานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนแต่ถ้าจะเพิ่มความยากนะครับให้เรากระดกข้อเท้าร่วมด้วยนะครับกระดกข้อเท้าแล้วก็ยกขึ้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าลืมออกแรง บีบเข่าเข้าหา กันด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สุดท้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ทำประมาณ10ครั้งนะครับลองไปฝึกดูครับ สำหรับใคร ที่อยากนวดกดจุดรักษานะครับสามารถทักมาที่เพจหมอฟลุ๊คคลินิกการแพทย์แผนไทยได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้นะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ